เอออืม
จำไม่ผิดใช่
แล้วก็ข้างนี้ฮะครับ
นี่ครับ ซี อาร์ จี
ซี อาร์ จี เนาะ
ใช่หนึ่งหมื่น
นะครับ จัดเต็ม
ฮะ <laughs>
มากันล้ม
ฮะกันล้ม ไอ วี ฮะ
อาร์ วี เหมือนกันนะครับนี่ครับของพี่ลินเขานะ
ใช่ฮะ ฮะ
ไล่มาครับ
ฮะนี่
มาฝาฝา
ที ดับเบิลยู เอ็ม
ฝาฝาน้ำมัน
สี่พันห้า
แค่นี้นะ
เก้า
สี่พันห้านะ
ใช่ครับสี่พันห้า
โอ้ไม่ธรรมดา
ฮะ
อ่านี่ครับ กันร้อยเลย
ไอ้จีที อาร์ นี่ก็ร้านพิลินนะ
ครับ
เท่าไหร่อ่ะห้าหกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบนะครับโอ้ร้านพี่ลินนี่มีทุกอย่างจริง
ถ้าจำไม่ผิดใช่ ใช่ฮะ
โฆษณาต้องเข้าแล้วพี่ลินนะ
<laughs>
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of, put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a little bit of shit. Put a, I'm gonna set your place on fire. I'ma make it burn.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภคินวาไรตี้นะครับวันนี้เราจะมารีวิว แซด เก้าร้อย นะครับ รู้สึกคันนี้จะแต่งเต็มมากเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะมาสัมภาษณ์นะฮะไม่ใช่มาดูเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของรถกันนะครับว่าแต่งหมดไปเท่าไหร่นะครับคันนี้แต่งแบบเต็มๆเลยนะครับ แซด เก้าร้อย พบกับเจ้าของรถกันเลยครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับแนะนำตัวด้วยครับผมชื่ออะไรครับ
ครับชื่อใหญ่ครับ
ชื่อน้องใหญ่นะครับ
ครับ
โอเคก็ใช้รุ่นนี้มานานหรือยัง
เอ่อสักสองปีสองปีฮะแต่ไม่ค่อยได้ขับครับ
ไม่ค่อยได้ขับใช่ไหมอ่าถ้าที่มองก็คือแต่งแบบเต็มมากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เรามาจะมารีวิวแรกๆกันนะมาแต่งอะไรแต่งอะไรไปบ้างฮะมีแต่งอะไรบ้างครับมาครับ
ครับ ก็มีพวก
เอาทั้งหมดกันเลย
ชุดปั๊มอะครับเนี่ย
ปั๊ม
ประกับ
อืม
ครับ ประกับ
เท่าไหร่ครับเนี่ยของอันเนี้ย
อันอันไหนมั่งครับพี่
เอาประกับก็ได้โดมิโนกัน
อันนี้ เท่าไหร่สามพันห้าหรือสองพันห้าเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว
ใช่ไหม
ใช่แท้
ปลอกแฮนด์เดิมไหม
ปลอกแฮนด์นี่เดิมครับ
ปลอกแฮนด์เดิมแล้วก็กระจกมาไล่มากระจก
ฮะ ใช่ครับกระจก
กระจกของอะไรเอ่ย
กระจกนี่ทั่วไปพี่ประมาณไอ้
ไม่ใช่ของ
power racing พี่
Power Racing เนาะ
ครับ
ประมาณราคาคร่าวๆ
ใช่ เจ็ดแปดร้อยครับใช่ครับ
เจ็ดแปดร้อยนะ อ่ะมาปั๊มเลยครับปั๊มบน
อ่าปั๊มบนนี่เป็นอ่า สิบเก้า อาร์ ซี เอส Racing Boy ไอ้อะไรวะ Costa หมื่น
อืม
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยมั้งครับอันนี้
คู่หนึ่งเอ้ยข้างหนึ่ง
ข้างข้างหนึ่งไม่รวมกระปุกนะกระ
ไม่รวมปลูกใช่ไหมเฉพาะปั๊มอย่างเดียว
กระปุกนี่สี่พันได้
โอ้ปลูกนี่สี่พัน
ครับกระปุกนี่สี่พัน
โอเค แล้วไล่มาก็คือ
แล้วมีพวกน็อตพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าก็ไล่น็อตสีทั้งอันนั้นมั้งเนี่ย
อ่าอันนี้น็อตแท้ครับ
ไทไทเทใช่ไหม
อันนี้ไทยแท้
ไทเทนะครับ
ก็ตัวประมาณ หลักร้อยอะครับแต่ว่าไอ้พวกตัวตัวใหญ่ๆจะแพงหน่อย
ร้อย ครับผมแล้วก็มามือเบรก
ครับ ไอ้มือเบรกนี่มากับปั๊มเลยพี่
เบมโบ มากับปั๊มใช่ไหมมันอ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะฮะ
ครับใช่ ก็
สายแล้วครับ
สายนี่ก็เป็นของ
ของเอิญ
ไม่ใช่เอิร์นพี่เป็นของเอ่อเฮลพี่
ของเฮลสายเฮล
ใช่ครับ
แล้วก็ปั๊มล่างครับ
เป็นสายเฮลเป็นแบมโบครับ
เบมโบ
เอ็ม ห้าสิบ
เอ็ม ห้าสิบ
ตัวสีดำตัวนี้มันไม่มีขายในไทย
เฮ้ยได้มา
จับมากี่หมื่นแล้วผมจำไม่ได้แล้วอะสองสามหมื่นนะครับ
ใส่มากับร้านไหนเนี่ยเห็นป้าย ไอ เอส วี
ใช่ใช่ครับ
ร้านพี่ลินเหรอ
ครับ
โอ้
ไปตัดขาที่
นี่ก็ร้านพี่ลินเหมือนกันนะฮะ ไอ เอสวี
ฮะ
นะครับ
ใช่ยังไม่ได้ล้างเลย <laughs> ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม หน้าฝนฮะช่วงนี้เราเข้าใจ
ฮะ เอามีฝั่งนี้
ครับ
ครับผม อันนี้ก็มาซ้ายขวาเลยนะฮะ
คู่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับคู่หนึ่งมาเป็นคู่เลยใช่ครับ
เมมโบเหมือนกัน ก็เท่าไหร่นะเมื่อกี้
สองสามหมื่นนะพี่สองหมื่นขวาเกือบสามหมื่นจำไม่ได้สองหมื่นเจ็ดหรืออะไรไม่รู้
สองกว่า ก็คือไปจัดไปจัดที่ร้านพี่ลินเลยฮะ
อ่าไม่ไม่พี่
นี่มันซื้อมา
ซื้อซื้อมาจากร้านแถวมีนบุรี
อ๋อแต่เป็นขาของพี่ลินเฉยอ๋อขา
ใช่ค่ะ ไอ เอส วี ฮะ
แอส วี ฮะ
ทำที่ ไอ เอส วี หมดเลยกันสะบัดก็
ครับ
ไอ เอส วี
ขา เอส วี
อ่าก็มีนี่
โอลิน
แล้วมีโอลิง
อ่าเดี๋ยวดูโอลินโอลินการสะบัดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยมั้งครับ
อ
ถ้าจำไม่ผิดืใช่
ม แล้วก็ข้างนี้ฮะครับ
นี่ครับ ซี อาร์ จี
ที อาร์ จี เนาะ
ใช่หนึ่งหมื่น
นะครับ จัดเต็ม
ฮะ <laughs>
มากันล้ม
ฮะกันล้ม ไอ เอส วี ฮะ
อาร์ วี เหมือนกันนะครับนี่ครับของพี่ลินเขานะ
ใช่ฮะ ฮะ
ไล่มาครับ
ฮะนี่
มามาฝาฝา
ทีดับเบิลยู เอ็ม
ฝาฝาน้ำมัน
สี่พันห้า
แค่นี้นะ
เก้า
สี่พันห้านะ
ใช่ครับสี่พันห้า
โอ้ไม่ธรรมดา
ฮะ
อ่านี่ครับ กันร้อยหน่อย
ไอ้จีที อาร์ นี่ก็ร้านพิลินนะ
ครับ
เท่าไหร่อ่ะห้าหกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบนะครับโอ้ร้านพี่ลินนี่มีทุกอย่างจริง
ถ้าจำไม่ผิดใช่ ใช่ฮะ
โฆษณาต้องเข้าร้านพี่ลินนะ
<laughs>
<laughs> ผมถ่ายร้านพี่ลินเยอะแล้วแล้วก็อะไรอีก
ฮะเกียร์โยงครับ
เกียร์โยงอย่าบอกว่าร้านพี่ลินอีกนะ
ไอ้คุ้มคุ้มอะเปล่าฮะอันนี้ร้านเอ่ออะไรวะลืมละแถวแถวรามอินทราฮะ
ของอะไรครับ อืม
เอ่อเก้าพันของอะไรคุมาอ่าคามุยคามุยครับใช่
เขาว่าอะไร คามุยเหรอ คามุยฮะของคามุยคามุย
คามุย
อืมเกียร์โยงก็คือ
ครับซ้ายขวาใช่แล้วก็มีโซ่
เซตนี้เลย ซ้ายขวา
โซ่ของไอ้ อาร์ เค เป็นโอลิง
โอ้โอเคโอ้
ตัวแพง โซ่อะไร
ตัวท็อปตัวท็อปเลยใช่ไหม
สามพันกว่าบาทใช่
พี่ขอไล่อยู่อืมเนี่ยครับเป็นสีแดง
อ่า
เข้ากับเข้ากับนี่เลยเนาะ
ใช่ครับล้อครับ
เข้ากับล้อเลยอ่ะเออ
เบาะนี่แล้วก็มีเบาะ
ก็ มาเบาะครับมาเบาะ
เบาะนี่ก็ทำหน่อยวัดด่าน หน้าหลัง
อ๋อ
สองพันห้า
ร้านพี่หน่อยนะครับ
สองพันห้าหรือสองพันเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว
เออ สับใช่ไหม
อ่าเอาเดิมไปทำพี่
อ๋องานเดิมเราไปทำ
อ่า ใช่ครับ
โอเคแล้วก็มา
ปัง
อ่าพักเท้าโอเค
อืม
เราเก็บทุกอย่างนะครับ
<laughs>
พักเท้าของอะไรเอ้ยที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พักเท้าดิ
อันนี้ อันที่ลองแค่ผมจำไม่ได้อันนี้เท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้จริงๆ
ตีนเป็ดตีนเป็ด โบลิเทคโบลิเทคของโบลิเทคเนาะ
ครับ
โอเค
นะฝั่งนู้น
มา
นี่มีทะเบียนพับได้
อ่าพับได้เท่าไหร่ครับทะเบียน
ทะเบียนพับได้นี่พันห้ามั้งครับ
พันห้าเนาะ
ใช่ครับ
หลบจ่าหลบจ่าอ่ะมานี่ครับเอาที่ท่อกันเลย
รถจ้า อ่าท่อโยชิมุระ อาร์ เจ็ดเจ็ด เอ้ย อาร์ สิบเอ็ด
โอ้
สามหมื่นนะนี่ฮะ ใช่
เต็มเลยฮะฟู
อ่าไม่ฟูพี่ไปอย่างเดียวสามหมื่น
อย่างเดียว
ใช่
อ๋อเขาไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่ลั่นไหม
ไม่ลั่นมันผมใส่พักเดิมไว้ด้วยเลยไม่ค่อยลั่น
อ๋อ อ่ะครับเดี๋ยวเรามาเก็บกัน
อ่ามีปั๊มหลังเป็นดวงครับดวงดำ
ดวงดำของแมมโบ้
โบ ครับ
พร้อมกับสายถักของเฮล
เฮลใช่ครับ
สีแดง
ใช่ อันนี้ก็ เท่าไหร่หมื่นห้าหมื่นหกผมจำไม่ได้แล้วตอนเนี้ยไม่รวมสายนะปั๊มอย่างเดียว
เบรกดีไหม
ดีครับดีหนึบ
ดีเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ ขาก็ไอวีเหมือนเดิม
อ่าร้านพิลินอีกแล้วนะครับ
ใช่ แล้วก็มี
นี่ก็ สายก็
กระปุกนี่ก็เหมือนข้างหน้าเลยสี่พัน
สี่พันเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นไอ้ลิโซมา
อิซูมานะครับ
ครับ
ปั๊มสวยมากเลย
ใช่แล้วก็มี
ปั๊มตู้ อ่ามาโอลินนะนี่ของเด็ดของเด็ดของเด็ดไม่ใช่โอเลี้ยงนะโอลินโอลินโอลิน
โอลินนะ โอลินนะฮะ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
สามหมื่น สองพันห้าร้อยมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด
อืม feeling เป็นไงบ้างครับโช้คโอลิน
ใช่ หนึบมากฮะเหมือนนั่งรถยนต์เลยพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
เข้าโค้งเข้าโค้งนี่แบบสบายเลย
ใช่ปรับเองได้ด้วยถ้าเราไม่ชอบ
เนาะเดี๋ยวสามารถปรับ rebound นี้ได้นะฮะ
ใช่ครับ เนี่ย
ปรับได้กี่ระดับครับเนี่ย
คร่าวๆ โอ้โห
จำไม่ได้
เยอะจำไม่ได้เลยพี่ไม่ค่อยได้ปรับใช่ครับ
option มันเยอะใช่ไหม สามหมื่นกว่าบาทเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็มาตอนนี้อีกครับ
ครับไม่มีแล้วพี่หมดแล้วมีเนี่ยมีสายคลัตช์มีอะไรอย่างนี้ละ
หมดแล้วเหรอ แค่นี้ใช่ไหม
เล็กๆใช่ครับ
ก็คือตัวนี้มันคาร์บอนนี่ก็มากับมัน
อ่ามากับท่อเลยครับ
มากับท่อใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้สวยนะเขา
ฮะคูมา
สวยดี เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ต่อนะครับว่า อ่าใช้งานมาเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ใช้งานมาก็ ก็ดีครับพี่แต่ว่า
อัตราเร่งอะไรก็คือยังไงบ้าง top speed ได้ไหมสอง
อัตราเร่งนี่คือดีครับสองร้อยกว่านี่บิดชิวๆเลยครับแต่ว่า
สบายเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่ากินน้ำมันกินน้ำมันมากเลยแบบ สิบกิโลลิตรบางทีไม่ถึงด้วยถ้าบิดเยอะๆครับ
รถมันแรงเนาะ
ใช่ครับ
แล้วใช้น้ำมันของอะไรของเก้าห้าอย่างเดียว
ใช้เก้าห้าอย่างเดียวครับ
เก้าห้าอย่างเดียวเนาะ
ใช่ อันนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไร
ก็ข้อดีข้อดีคือ
ก็สนุกฮะขี่สนุกเลยใช่ครับ
ขับดีติดมือ โอเคข้อเสียล่ะครับ
แดกน้ำมันฮะ โคตรโคตรเลยครับผม
<laughs> กินน้ำมันมากเลยใช่ไหม
ใช่มากเลยมากกว่าทั่วรถทั่วไปเลยอ่ะ
แล้วก็มีอะไรเพิ่มไหมที่ว่าไม่ชอบเลยในตัวเนี้ยคือแบบ
ไม่ชอบเลย
อะไรวะที่
ไม่มี traction
อ่า
ไม่มี traction control
ไม่มี อ๋อไม่มี traction control ให้นะครับ
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็อะไรอีก
แค่ประมาณนะประมาณเนี้ยพี่แล้วก็
อืม
แฮนด์มันให้มาผมไม่ได้เปลี่ยนแฮนด์
เออ
แฮนด์มันกว้างเกิน
ให้มันกว้างกันไป
ใช่ครับ
ปวดปวดไหล่ใช่ไหม
ใช่ปวดไหล่
ถ้าขับทางไกลมันจะเมื่อยเมื่อยใช่ไหม
ใช่ต้านลมโอ้โหหน้าโยกเลยไปออกทริปกันอ่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็
หน้าโยก
ไฟนี้ก็น่าจะให้ แอล อี ดี มาเนาะ
ใช่อันนี้ไฟเดิมเลยครับ
ไฟเดิมเลย
ใช่
รถรถปีสองพันยี่สิบเอ็ดเลยใช่ไหม
อ่ารถปีสองพันสิบเก้าครับออกมา
อ๋อมันไม่ใช่ แอล อีดี
ใช่ใช่ครับ
นี่หว่า ปีสองพันสิบเก้า เอาเราลืมนี่
อะไรครับพี่
กาดหม้อน้ำ
<laughs> กัดหม้อน้ำนี่เท่าไหร่
เฮ้ย ไทเทด้วยนะ
ใช่ไทเทเท่าไหร่สองพันบาทมั้งผมจำไม่ได้ใช่
สองพันกว่าบาท เออ
ลืมไป
ซื้อมาจากที่ไหนครับร้านไหนเผื่อมีคนถาม
อืม ร้านอะไรวะ รามินรามินไทยร้านที่แต่งพวก อาร์ สิบห้า พวกอะไรดังๆอะครับผมจำชื่อร้านไม่ได้
อืมรามอินทราใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็โดยรวมๆก็ประมาณนี้นะครับเรามาฟังเสียงท่อโยชิมุระกันหน่อยนะฮะ
อ่ะได้ได้ได้
อ่ะเอาใหม่ไม่ผิดกันละ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงท่อกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวน้องสตาร์ทรถนะครับ ดูเข็มไม้ด้วยนะครับ นี่กวาดสวยๆอันตบัดบังด้วยไม่เป็นไร
กันสะบัดบัง
นี่รอบเบาๆนะ ล็อกเบา เฮ้ยนิ่มอ่ะ
อ่านั้นนั้นโป้ง
แต่มันเพาะดีนะ เฮ้ยแต่มันเพาะดีนะ ได้เลยอ่ะ มันไม่ไม่ไม่ลั่นมากอ่ะแต่มันมันแบบ
ใช่ครับ มีพักเดิมไหมพี่
เออ
ได้เหรอ
ดังนิ่มๆนะฮะพอดี
ใจก็อยากถอดเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวมันดังจัดเลยใช่เพราะว่า
มันดังกันไป เข้าด่านนี่สบายใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับผ่านสบายๆเลยฮะ
เจอด่านนี่สบายเลย
ครับ
นะครับ พอมากเลยครับ ล้อก็คือล้อเดิมใช่ไหม
ล้อเดิมมีลืมยางอีกอันนึง
เออยางยางเออ
ยางสายฟ้า
เออของพิลลี่
พิลลี่
เท่าไหร่
หมื่นหก
คู่หน้าหลังหมื่นหก
ครับ
พร้อมติดตั้งนะฮะ
ครับ
พิลลี่เดียโบ
สายฟ้าเป็น
สายฟ้านะครับ
เป็นซูเปอร์คอสต้าฮะ
เท่าไหร่อ่ะ
หมื่นหกครับพี่
อ่าสเปคยาง
อ่าเนี่ยร้อยเก้าสิบทับห้าห้าห้า
ร้อยเก้าสิบทับห้าสิบห้านะครับ
เดิมเดิมมันร้อยแปดสิบ ขยายขึ้นมาไซส์หนึ่ง
อืม เพิ่มมาไซส์หนึ่งนะครับ
ครับ
โอเค สุดท้ายต้องขอขอบคุณน้องมากเลยนะครับผมน้อง
ครับใหญ่ครับ
น้องใหญ่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไป อี พี ต่อไปเราจะไปเจออะไรนะรถเรา
ซี บี อาร์ ครับ
ซี บี อาร์ เนาะ
ครับ
ซี บี อาร์ ทำอะไรบ้างนะ
อ๋อเยอะฮะแปลงมาทั้งคันเลยฮะ
เดี๋ยวนะ เหรอ
ฮะ
ทำมาทั้งคันเลยเดี๋ยวเราไปเจอ ซี บี อาร์ น้องต่อแล้วฝากคลิปนี้ด้วยนะครับกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเจอ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทำอะไรบ้างนะ
ไม่ใช่ร้อยห้าสิบวิสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอ่ะ
แต่แปลงเป็นสามร้อยใช่ครับ
โอ้โห ให้ข้อมูลมาพลาดมากคนนั้น <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of, put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a little bit of shit, put a. I'm gonna set your place on fire. I'ma make it burn. I'ma.